<laughs> เดี๋ยวทัวร์กรุงเทพจะได้เห็นแน่นอนนะคะบอสบิ๊กกับน้องเบสเขามี plan อยู่แต่ว่าไม่สามารถบอกได้แต่กระซิบได้เฉยๆว่ามี plan อยู่นะ อยากเห็นน้องเบสร้องเพลงได้เห็นแน่นอนรอดูนะคะรอดูนั้นได้เลย รอดูได้เลยนะคะวันนั้นน้องเบสก็บอกอยู่ว่าแม่อยากฟังหนูร้องเพลงไหน ปากยาดมเลยแม่จะได้ครบล้านกระปุกเซอร์ไพรส์อ่ะได้เลยปักทุกสิ่งอย่างที่เป็นของบอสนะคะ มีกาแฟโกโก้ชาเขียวยาสีฟันเซรั่ม หลายคนถามว่าทำไมแม่แซมหน้าใสนี่แหละแม่แซมใช้อันนี้จริงๆทุกคน อ่ะและมียาดมในตะกร้ามีหมดเลย ทาทุกครั้งหลังเช็ดหน้าอาบน้ำล้างหน้าเนี่ยเช็ดหน้าแห้งแล้วทาเซรั่ม มันก็จะไม่เหี่ยวเดี๋ยวทุกคนแม่แซม40แล้วอ่ะเนี่ยอันนี้คือไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์เลยนะนี่ หน้าเป็นแบบใสอมชมพูแหมทุกคน กรุงเทพวันไหนคะช่วงสิ้นเดือนและเดือนหน้าเจอกันกรุงเทพยาวๆเลยค่ะทุกคน <laughs> ไปเขาใหญ่วันที่19 20ขอบคุณนะคะพี่เลียม <laughs> ถ้ามีโอกาสนะน่าจะได้เป็นเพลงคู่กันแต่ว่าตอนนี้คือต่างคนต่างทำงานหนัก ให้อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าคุณแม่หนูว่าแม่อยากให้ร้องเพลงอะไรเลย แม่อยากให้น้องร้องเพลงอะไรคะใช่ไหม จริงๆเบสเนื้อเสียงเพราะนะเป็นแบบเป็นเสียงแบบน่ารักอ่ะทุกคน ขอบคุณค่ะเซรั่มช่วยใช่ค่ะเซรั่มช่วยกระชับรูขุมขน จริงๆมันลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำแหละทำให้ผิวชุ่มชื้นพวกที่ผิวแห้งอ่ะก็จะทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นหรือคนที่หน้ามันอ่ะก็จะทำให้หน้าไม่มันจะอยู่ตรงกลางพอดีเพราะว่ากระชับรูขุมขนไงรูขุมขนเราถ้ามันกว้างสิ่งสกปรกเข้าไปก็อักเสบเกิดสิวใช่ไหมแต่ตัวนี้มันกระชับรูขุมขนมันก็เป็นตัวแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุนี่ ให้ดูชัดๆเห็นบอก รอชมกินซ่ารังสิตได้เลยเจอกัน รอซื้อบัตรกทมมาเจอกันนะคะเจอมาที่กทมเจอกันเซรั่ม1แถม1ใช่แล้ว จริงๆแม่แซมอายุ40ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่โส <laughs> เซรั่มใช้ดีค่ะพี่เกดอายุ45แล้วใช่พี่เกดก็ใช้เซรั่มจะบอกให้ว่าพี่เกดหน้าเด็กมากเวลามาหาแม่แซมแต่ละครั้งนะอันนี้ใช่พี่เกดไหมนี่หน้าใสบักคัก <laughs> รอตลาดรวยซับได้เลย ลองดูค่ะลองใช้ดูถ้าใช้ไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเราจะสัมผัสได้ว่ามันแห้งเร็วแล้วมันซึมเร็วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ผลอะไรเงี้ย อ๋อ เดี๋ยวถ้าเกิดว่างตรงกันหรือมีเวลาตรงกันอ่ะ ได้ไลฟ์คู่กันแน่นอน เพราะว่าเขาคุยกันเรื่อยๆคุยกันตลอดอยู่ทุกคนไม่ต้องกังวลเด้อเพราะว่าบางครั้งอ่ะตอนนี้หนึ่งเราเพิ่งเปิดวงได้ไม่ถึงเดือน มันมีอะไรให้ปรับเปลี่ยนแก้ไขและปรับปรุงอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะเพื่องานที่มีคุณภาพไง งานบอสก็เลยเยอะมากๆ ส่วนเบสก็ขยันและงานเยอะอยู่แล้วทั้งถ่ายละครอัดไว้เรื่อยๆใช่ไหม แต่ถ้าเขามีเวลาว่างเขาจะส่งหากันส่งข้อความทิ้งกันไว้อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้บอสพิมพ์ไปเบสทำงานอยู่เบสทำงานเสร็จบอสเบสมาตอบ แต่ตอนเบสตอบมาบอสอาจจะทำงานอยู่หรืออยู่บนเวทีอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าวันไหนอ่ะมีเวลาคู่หรือเป็นวันที่เบสอยู่หรือวันที่ช่วงเวลาบอสเดินทางเหมือนที่ผ่านมาได้ไลฟ์คู่แน่นอนทุกคนไม่ต้องกังวลนะ <laughs> พี่อัมภัยขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณนะคะ เอา แม่แซมยาดมหอมมากขอบคุณค่ะ คนมาปั่นลูกสาวฉันแน่ๆนะที่เคยเห็นแล้ว ใจล้มๆนะคะแม่แม่ จริงๆ TikTok ช่อง TikTok ที่เกิดมาจริงๆแบบบอสบอกว่าไม่ต้องไปฟ้องก็หรอกปล่อยเขาไปค่ะ ถ้ามันไม่เป็นความจริงหรือไม่มีคนไปให้ค่าให้แสงเขาเดี๋ยวเขาก็หายไปเอง ตั้งใจทำงานดีกว่า อันนี้คือบอสบอก <laughs> ขอบคุณค่ะพี่น้ำ เห็นอยู่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยเราจะมีตอนช่วงเดือนมกรานะคะ ได้ไปแน่นอน บอสจริงๆอ่ะบอสได้นอน2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ออกไปปฏิบัติภารกิจพร้อมแม่แซมนี่แหละ เพิ่งกลับมาเมื่อบ่ายโมงก็เลยให้บอสแกได้พักผ่อนก่อน เพราะว่าตอนเย็นนี้คือคืนนี้คอนเสิร์ตยาวเลย มีงานที่รังสิตไหมมีกินซ่ารังสิตนะคะ เดี๋ยวเจอกันช่วงสิ้นเดือน พี่นีบอกว่าวันนี้รอดูชุดลูกชายใช่ไหม ชุดใหม่อีกแล้ว รอดูได้เลย พระเอกน้อย100ชุด ตอนนี้ใต้อ่ะมีแค่สอบถามมาแต่คิวยังไม่ได้เพราะว่าถ้าเราไปใต้ใช่ไหมการเดินทางระยะทางอ่ะ มันต้องสมมติว่าเรามีงาน1วันที่ภูเก็ต1วันเราต้องเดินทางประมาณวันถึง2วันขากลับอีกวันถึง2วันเพราะฉะนั้นแล้วเราถ้าไปใต้มันจะต้องเป็นทัวร์เลย วางแผน1 2 3 4เนี่ยมันต้องเป็นทัวร์เพราะฉะนั้นคิวก็เลยยังไม่ลงตัวสักทีนะคะ เซ็นทรัลพระราม3ใช่ไหมแถวเซ็นทรัลพระราม ก่อนหน้านั้นเราไปแถวเซ็นทรัลพระราม2มาเนาะ แม่สั่งยาดม2รอบขนส่งช้ามากอยู่ชลบุรี เดี๋ยวแม่แซมเช็คให้นะคะปกติที่ชลบุรีน่าจะประมาณวัน2วันน่าจะได้เนาะ ได้เดี๋ยวแม่จะงีบนะคะมาพูดมาเมาส์มอยกับพี่ๆก่อนคิดถึงทุกคน ยูริถ่ายเดือนหน้าค่ะยูริถ่ายซีรีส์เดือนหน้า มีอีกเรื่องเสนอบทมาให้แล้ว ขนาดยังไม่ได้ถ่ายและเปิดกล้องเลยฮอตอยู่เด้ เอา <laughs> ไม่แต่เป็นสิ่งที่พูดได้นั่นแหละ หน้าฝนฝนส่งช้าน้ำท่วมเออใช่แต่มันก็หน้าฝนเนาะขนส่งอาจจะช้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยาดมพัทยา1-2วันก็ได้แล้วเนาะ <laughs> จริงๆข้ามเรื่องดราม่าไปก่อนเสพว่าเสพความสุขของเขาทั้งคู่มันจะได้เป็นเราจะได้ฮิวใจเราด้วยเราจะได้มีพลัง support ต่ออย่าไปซีเรียสนะเพราะทั้งคู่ก็รู้แหละว่าเขาดราม่าและอะไรกันแต่เขาก็เลือกที่จะมองข้ามไปเพราะถ้าเรายิ่งไปใส่ใจโฟกัสให้แสง มันก็จะเป็นผลเสียต่อสุขภาพจิตของทั้งสองคนแล้วก็สุขภาพจิตของแม่ๆในด้อมด้วยเขาอยากให้ทุกคน happy และมีแต่รอยยิ้มทุกคนไม่ต้องซีเรียสเด้อ ชลบุรีมีอยู่นะคะเดี๋ยวแม่แซมแจ้งอีกทีหนึ่งเพิ่งไปทานข้าวกับบอสมา ลูกชายพูดเก่งขึ้นจริงๆได้เลยถ้ามีโอกาสจะถ่ายมาให้ดูนะทุกคน <laughs> เขาเป็นเฟือนกันค่ะทุกคน <laughs> ทุกวันนี้ลูกชายพูดเก่งมากลูกชายยูริพูดเก่งขึ้นนะคะ รังสิตเดี๋ยวต้องดูคิวก่อนว่าคิวได้ไหม17เจอกันน้ำโสมนะคะ ใช่ตอนนี้น้องบาสกับสแตมมาแรง นางแบบสนิทกันทุกคนชวนกันทำนั่นทำนี่ดีน่ารัก ยูริมีงานไลฟ์กับพี่ไผ่ค่ะช่วงสิ้นเดือนเป็นงานไลฟ์สด กับพี่ไผ่พงศธรก็เป็นอีกก้าวหนึ่งถือว่าเป็นอีกคอนเน ถือว่าเป็นอีก connection หนึ่งที่ทำให้น้องอาจจะได้พบปะพูดคุยกับศิลปิน ในดวงใจของเขาด้วยเนาะเพราะพี่ไผ่เขาก็แบบระดับไหนแล้วเนาะทุกคนผ่านมาทั้งน้องได้แบบปรับเปลี่ยน พัฒนา ทัศนคติเอามาปรับปรุงตัวเองได้ ได้เจอกับคนเก่งๆอะค่ะทุกคน ขึ้นเวทีที่กทมต้องดูก่อนนะคะว่าถ้าคิววันไหนได้ยังไงยังไงก็บอกแน่นอนคิดถึงทุกคนเหมือนกันค่ะทางนี้อยู่ในด้อมแม่แซม <laughs> ทุกคนให้กำลังใจน้อง <laughs> เรามองข้ามถูกต้องน่ารักมากค่ะ โตเกียวพัฒนาแบบก้าวกระโดดจริงๆระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมาน่ะก้าวกระโดดมากๆทุกคน ยังจำวันแรกที่ไปแต่งหน้าให้บอสขึ้นคอนเสิร์ตได้อยู่เลย ศิลปินมีบอสคูชินจัง ซีแกมลีโอ คอปเตอร์ โกกิกับน้ำตาลก็ได้เป็นศิลปินขึ้นเวทีช่วยพี่มาตอนแรกๆแดนเซอร์จ้างเอาหมดวงดนตรีก็หมุนสลับกันไปมาไม่มีวงประจำไม่มีการทำสคริปต์ล่วงหน้าวางแผนการโชว์ไม่มี มาถึงใครจะร้องเพลงอะไรบ้างเรียง list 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 ดันขึ้นไป เป็นงานคอนเสิร์ตขนาดตอนนั้นยังมีงานวันละงาน2งาน แล้วตอนนี้ปรับเปลี่ยนมาเป็นมีโชว์เปิด โชว์ปิดขั้นกลางช่วงเต้ยลา ปรับเปลี่ยนโชว์พัฒนาศักยภาพรับแดนเซอร์เข้ามาประจำทำคอนเซปต์มีเสื้อผ้ามีชุดเต้ยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนตอนนี้มีทั้งวงใหญ่5 ชั่วโมง แล้วก็วงที่เป็น full band 2 ชั่วโมง วงใหญ่ตอนนี้ก็ประมาณ170 180 คิว วง2 ชั่วโมงอีก170กว่าคิว ตอนนี้มันจะ400คิวงานคอนเสิร์ตอะเกือบ400นะ อันนี้ยังไม่รวมคอนเสิร์ตเดี่ยวของศิลปินแต่ละคนคอนเสิร์ตต่างประเทศ งาน influ งานถ่ายละครงานพรีเซนเตอร์งานไลฟ์สดอันนี้คือยังไม่รวมนะ คือโตเกียวมิวสิก400คิวไปแล้วทุกคนเกิน เพราะเรามีเวอร์ชั่น2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่งหนึ่ง5 ชั่วโมงอีกครึ่งหนึ่งตอนนี้คือแน่นมากทุกคนดีใจที่เสียงตอบรับดีแต่ถามว่าเครียดไหมบอยเครียดนะแต่ว่ามันเป็นความเครียดที่เป็นแรงจูงใจให้เราอ่ะต้องพัฒนาไม่หยุดเป็นแรงจูงใจให้เราต้องรู้ว่าโอเคถ้าเราเอาโชว์นี้นำเสนอออกไปประมาณสักซีซั่นแรก ในไตรมาสแรกเราต้องเปลี่ยนโชว์บางโชว์เพื่อให้คนดูไม่เบื่อเพื่อให้คนดู ได้มีอะไรใหม่ๆมาสังเกตเราต้องมีรับเชิญเข้ามาบ้าง เราต้องมีการปรับปรุงเสื้อผ้าหน้าผมเพลงสคริปต์อะไรเงี้ยอันนี้คือบอส list แล้วก็บอกทีมงานเสมอ ชุดเต้ยลาจะได้มีอันนั้นในอนาคตอะค่ะมีพี่น้ำฝนแต่ว่าตอนนี้บอสให้เด็กอะ create ชุดเต้ยของตัวเองขึ้นมานะคะ บอสจะได้พักผ่อนไหมปีใหม่ปีใหม่ตอนนี้ก็มีแบบจองคิวเข้ามาแน่นมากเลยค่ะ เอาน่ารักจังเลยพี่จอยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพี่แอมมี่ขอบคุณนะคะ โตเกียวสุดยอดมากดีใจดีใจที่ จริงๆผู้นำเก่งเก่งมากๆแหละค่ะเราอะมีหน้าที่ในการ support อะไรที่เราสามารถ support ได้ทั้ง connection ความรู้ความสามารถอะไรเงี้ยอะไรที่ช่วยได้เราเต็มที่อยู่แล้วทุกคน คิวยาวถึงดาวอังคารแล้วพี่วันบอกสั่งแล้วค่ะ2หลอดขอบคุณนะคะ ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ มาเมาท์มอยกันถ้าใครอยากถามอะไรลองถามมาเม้นมาเดี๋ยวแม่แซมจะพยายามอ่านให้ได้ทุกคนเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่เกดขอบคุณมากเลย จริงๆแม่แซมแม่เดี่ยวผู้จัดการและหลายๆคนก็ช่วยกันพี่หนุ่มอะไรเงี้ยช่วยกันหมด เราเป็นเหมือนมดงานทุกคน ที่มีหลายคนก็อาจจะไม่ได้ฟิกหน้าที่ว่าเธอต้องทำอันนี้เธอต้องทำอันนี้แต่เรามีหน้าที่ส่วนตัวของเรานั่นแหละแต่อะไรที่เราสามารถ support ได้เราก็จะ support บอสไปค่ะ อะไรที่ช่วยประสานงานได้อะไรช่วยติดต่องานได้ก็ช่วยไปทุกคนร่วมด้วยช่วยกันเหมือนเครื่องจักรนั่นแหละทุกคนชลบุรีปะ กดยาเชียวขอบคุณนะคะไหวอยู่ค่ะมันเป็นความเหนื่อยที่เรามีความสุขทุกคน พี่